ในสมัยก่อนที่ชาวบ้านมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าปัญหาการใช้ชีวิต ก็มักจะเลือกที่จะปรึกษาหมอผีหรือผู้ที่มีวิชาอาคมให้ช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นจากความทุกข์ยาก ในเรื่องต่างๆที่ประสบพบเจอแตกต่างกันออกไป เพราะความที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญของตัวเมือง อีกทั้งการเดินทางและสัญจรไปมานั้นยากลำบากมาก จึงทำให้มีผู้มีวิชาอาคมอยู่ในทุกๆหมู่บ้าน คอยช่วยเหลือปัดเป่าให้กับชาวบ้าน นอกจากที่มีวิชาอาคมแล้วทุกคนนั้นล้วนมีวิชาความรู้เรื่องหยูกยาสมุนไพรเป็นอย่างดี บางรายอาจจะเป็นหญิงบ้างก็มี ที่สามารถทำได้แม้กระทั่งเป็นหมอตำแยทำคลอด และปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บไปด้วย ดูแลกันตั้งแต่เกิดไปจนตายเลยทีเดียว นับว่ามีความสำคัญของชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นๆมาก บางหมู่บ้านที่ไม่มีหมอผีหรือว่าผู้ที่มีวิชาอาคม ก็จะอาศัยไปหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน ที่หมู่บ้านห้วยสาก็เป็นอีกหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากนัก เวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็มักจะพากันเดินทางข้ามไปอีก2หมู่บ้าน3หมู่บ้าน ถึงจะได้เจอกับผู้ที่มีวิชาอาคมที่คอยช่วยเหลือตนเองได้ ต่อมาก็ได้มีหมออาคมวัย50กว่าเข้ามาปัดเป่าอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน หักล้างถางโพงไม้อยู่ติดกับชายป่าท้ายหมู่บ้าน สร้างเรือนไว้พอได้อยู่อาศัยเพียงคนเดียว และเหลือที่ไว้ปลูกยาผักหญ้าไว้กินบ้าง ชาวบ้านมาเรียกแกในภายหลังว่าหมอทับ เรือนของแกนั้นอยู่ห่างออกจากหมู่บ้านไปไม่ไกลมากนักพอมองเห็นกันได้ ข่าวคราวว่ามีหมออาคมมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆ ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านและหมู่บ้านใกล้ๆพากันเข้ามาขอความช่วยเหลือกันอยู่เนืองๆไม่เคยขาด ชื่อเสียงเรื่องวิชาอาคมเข้มขลังของหมอทัพนั้น เริ่มกระจายออกไปไกลหลายหมู่บ้าน ผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือไม่เคยมีใครผิดหวัง ทั้งเรื่องรักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝดและสารพัดเรื่องที่ผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากหมอทัพ โดยที่แปลกมากที่หมอทัพไม่เคยรับสินไหมเงินทองใดๆจากชาวบ้าน จะมีบ้างก็เพียงแค่บางคนเท่านั้นที่มอบให้ด้วยความเต็มใจ แกจึงได้รับไว้ เพราะว่าไม่เคยเห็นแกได้ใช้จ่ายใช้สอยอะไรเลย กลายเป็นที่นับถือของชาวบ้านทั่วไปมากในเวลานั้น ช่วงเวลาเกือบๆปีที่หมอทัพเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ชาวบ้านไม่เคยมีเรื่องเดือดร้อนใดๆเกิดขึ้น แต่กลับมีชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านที่เคยเข้ามาหาหมอทัพนั้น มีหลายรายที่หายลับไปแล้วก็ไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลย นับแต่ว่าน่าจะราวๆเดือนละคนสองคนเลยทีเดียว ญาติพี่น้องก็สืบเสาะหากันไปทั่วก็ไม่มีข่าวคราวอะไร จนต่อมาได้มีหลวงตาพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน และเข้าไปปักกลดอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านห่างจากเรือนของหมอทัพไปไม่ไกลมากนัก ซึ่งป่าแถบนั้นรกครึ้มไปด้วยเถาวัลย์และไม้หนามอันแหลมคม เลยไม่เคยมีชาวบ้านเข้าไปเหยียบย่ำในผืนป่าแห่งนั้นมาก่อนเลย แต่ว่าในพื้นที่แห่งนั้นมีความสงบเงียบเหมาะกับการนั่งวิปัสสนากรรมฐานสำหรับพระธุดงค์อย่างหลวงตามาก ท่านจึงเลือกเข้าไปปักกลดนั่งวิปัสสนาอยู่ในป่าแห่งนั้น พอได้เหยียบย่างเข้าไปถึงครั้งแรก ก็ไม่แปลกใจกับเศษซากกระดูกที่เห็นเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายอยู่เต็มในผืนป่าแห่งนั้น ก็คิดว่าอาจจะเป็นป่าช้าของชาวบ้าน ที่ใช้วิธีการเอาศพไปทิ้งไว้ที่กลางป่า ซึ่งในสมัยก่อนนั้นอาจจะเป็นไปได้ ในค่ำคืนแรกนั้นเลยถือเอาเป็นที่ฝึกพิจารณาสังขารไปด้วย รุ่งเช้าท่านก็ออกไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านก็เลยถือโอกาสนั้นถามชาวบ้านว่า ในป่าแถบนั้นใช่ป่าช้าหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบจากชาวบ้านว่า ที่ป่าแห่งนั้นไม่เคยมีชาวบ้านเข้าไปมาก่อน เมื่อได้ฟังแล้วท่านก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรต่อไปอีก ก่อนที่จะเดินกลับหลังจากที่บิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยท่านก็ได้ทำพิธีบางอย่างขึ้น โดยการที่เอาดินที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับกลดของท่าน มาปั้นเป็นคนเท่ากำปั้น เป็นรูปคล้ายกับควายธนู โดยได้สังเกตเห็นว่ามีเขาอันแหลมคมโค้งงอแหลมคมออกไปทางด้านหน้าคล้ายกับวัวกระทิง หลวงตาท่านบริกรรมคาถาอาคมพึมพำเรียกวิญญาณเจ้าของซากกระดูกพวกนั้นมาสิงสถิต จนเกิดมีควันพวยพุ่งออกมาจากซากกระดูก แล้วก็พุ่งเข้าไปสิงสถิตอยู่ในควายธนูตัวนั้น เพียงไม่ถึง 5 นาที ท่านก็เอาไปวางไว้บนจอมปลวกเล็กๆใกล้ๆกับกลดของท่านเอง เอาดินที่เหลือจากการปั้นควายธนูปั้นเป็นรูปกลมๆแล้วก็ขว้างออกไปทั้ง4ทิศ พอเสร็จแล้วท่านก็กลับมานั่งวิปัสสนากรรมฐานต่อไป ปล่อยให้วิญญาณเหล่านั้นไปตามหาผู้ที่ทำให้ตายกันเอง เพราะท่านรู้สึกว่าไม่น่าจะเกิดจากการตายอย่างธรรมชาติ ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากฝีมือของอะไรกันแน่ หลวงตาท่านได้นั่งวิปัสสนาไปจนถึงค่ำก่อนที่จะคลายออกจากสมาธิ จัดการก่อกองไฟเพื่อต้มน้ำชาฉันอยู่ไม่นานมากนัก ท่านก็เริ่มเข้ากรรมฐานต่อไปอีกจนดึกชะงัด ประมาณสัก3 ทุ่มก็มีเสียงวิ่งไล่กันโครมครามใกล้เข้ามา ท่านก็คลายออกจากสมาธิแล้วก็ลืมตามองฝ่าความมืดออกไป ก็เห็นว่ามีควายตัวดำทะมึนที่หลวงตาท่านได้ปลุกเสกไว้ ถูกเสือลายพาดก่อนวิ่งไล่ขย้ำกลับมา ดูท่าทางว่าคงจะสู้เสือตัวนั้นไม่ได้ ท่านก็เลยรู้ได้ทันทีว่าเสือนั่นต้องไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วไปแน่ ที่จะสามารถสู้กับควายธนูได้ ถ้าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งเสือที่เห็นนั่นมันก็น่าจะเป็นเสือสมิงนั่นเอง ไม่นานควายธนูของหลวงตาก็กระเด็นเข้ามาในกฎเหมือนกับว่าเป็นก้อนดินเพียงก้อนเดียวเท่านั้น เสือตัวนั้นก็เดินเข้ามาร้องคำรามลั่นเหมือนจะขู่ให้ท่านกลัว แต่ว่าท่านกลับนิ่งเฉย เอามือล้วงเข้าไปในบาตรเอาข้าวก้นบาตรที่เหลือปั้นๆรวมกับดินอีกครั้ง ให้เป็นหุ่นปั้นควายธนูขึ้นมาอีก ดินที่หลวงตาปลุกเสกมาแล้วรวมกับข้าวก้นบาตรที่ท่านพิจารณาพร่ำบทมาแล้ว ก่อนที่จะฉันเมื่อช่วงสายๆอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ยิ่งเพิ่มความเข้มขลังไปด้วยกับดวงวิญญาณผีตายโหงที่เคียดแค้นอีกหลายดวง ก็พุ่งพรวดออกจากมือของหลวงตาเข้าไปปะทะกับเสือสมิงที่ยืนท้าทายอยู่ ถึงกับกระเด็นออกไปไกล มันลุกพรวดพราดขึ้นมาด้วยความโมโหสุดขีด พุ่งกระโจนเข้าใส่ควายธนูเช่นกัน แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ต่างกับลูกบอลที่ถูกควายไล่ขวิดกลิ้งไปกลิ้งมา ผิดกับเมื่อครู่เสียสนิท ยิ่งสร้างความเดือดดาลให้กับมันมาก ที่ไม่สามารถจะทำอะไรกับควายธนูได้ สำหรับควายธนูนั้นก็มีความเคียดแค้นไม่แพ้กัน มันไล่ขวิดไปมาไม่ให้เสือสมิงนั้นได้ตั้งตัวได้ทัน เขาที่แหลมคมแม้ว่าจะไม่ระคายเคืองผิวเสือสมิง แต่ก็ทำให้มันกระดูกกระเดี่ยวแตกหักด้วยแรงมหาศาลของควายธนู สุดท้ายก็หมดฤทธิ์เพราะไม่สามารถจะสู้ได้อีก เสือสมิงคลานเหมือนหมาหนีตายแข้งขาหักเกือบหมด ก่อนจะค่อยๆคืนสภาพไปเป็นหมอทัพ หมออาคมที่ชาวบ้านนับถือ แต่หลวงตาท่านไม่ได้รู้จักอะไรกับหมอทัพแม้แต่น้อย เลือดสดๆแดงฉานทะลักออกจากปากและจมูก สุดท้ายแล้วหมอทัพก็กระอักเลือดตายในที่สุด ร่างฟุบแน่นิ่งอยู่ในป่านั่นเอง รุ่งเช้าหลวงตาท่านก็ออกธุดงค์มุ่งหน้าออกไปทางทิศเหนือ ปล่อยให้ชาวบ้านตามหาหมอทัพกันจนเจอ ในสภาพที่สิ้นใจตายไปแล้วอย่างน่าอนาถ กระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวไปทั้งตัว แล้วเห็นว่ามีคนปั้นควายธนูอยู่ใกล้ๆนั้นด้วย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงตาที่ออกไปรับบิณฑบาตอยู่เมื่อวานนี้ก็หายไปแล้ว ทิ้งเอาไว้เพียงปริศนาและกระดูกที่เกลื่อนกลาดกระจัดกระจายไปทั่ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องของคนหายก็ไม่มีเกิดขึ้นอีกเลยจวบจนปัจจุบัน